สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูจุนะคะวันนี้ในหน่วยการเรียนรู้ฝนจ๋า วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูจูก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังกัน แต่เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะในนิทานของเราเขาจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนเอาไว้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องฝนจ๋า เนื้อเรื่องโดยคุณพยอมช่วยบำรุง ภาพโดยพี่บาสค่ะ ท้องถิ่นบ้านฉัน ทะเลนั้นสวยดี ฝนตกทั้งปี พื้นที่ภาคใต้ ฟ้าแลบฟ้าร้อง กึกก้องไปไกล เมฆดำก้อนใหญ่ ลอยไปลอยมา เม็ดฝนรินหล่น ลงบนหลังคา ลงบนผืนป่า ไหลมาลงคลอง ฝนหยุดแดดมา แสงจ้าสาดส่อง กระทบละออง หยดน้ำฉ่ำชื่น เรียกรุ้งกินน้ำ โค้งงามเกิดขึ้น ม่วงครามน้ำเงิน เขียวเหลืองแสดแดง อ่า นิทานของเราสั้นๆ แต่มีอะไรแฝงอยู่ใช่ไหมล่ะคะ เด็กๆบอกครูจูได้ไหมคะว่า ในนิทานภาพของเราเมื่อสักครู่นี้ เขาบอกถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรบ้างนะที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝน ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ๋อ ปรากฏการณ์แรกนั่นก็คือ โอ้โห เสียงดังฟังชัดเลยใช่ไหมคะ ปรากฏการณ์นี้ก็คือ ปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้อง และสายฟ้าผ่านั่นเองค่ะ ฟ้าแลบภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆพูดตามครูจูนะ lightning lightning นะคะ ส่วนฟ้าผ่านะคะคือ thunder thunder โอเค อยากรู้ไหมคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ให้ดูรูปนี้ไว้นะคะเด็กๆ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาฝนตกเนี่ยจะมีก้อนเมฆสีดำๆเป็นเงาทะมึนทึนลอยอยู่บนท้องฟ้า ลอยยุบยับยุบยับอัดแน่นกันไปหมดเลยนะคะ ทีนี้ในก้อนเมฆเนี่ยก็จะมีประจุประจุหนึ่งเป็นประจุไฟฟ้า มีชื่อว่าอิเล็กตรอน เด็กๆพูดตามครูจุนะคะ อิเล็กตรอน เก่งมากค่ะ ประจุอิเล็กตรอนเนี่ยจะอัดแน่นอยู่ในก้อนเมฆ แล้วก็ระหว่างก้อนเมฆสองก้อน หรือรวมไปถึงระหว่างก้อนเมฆนี้กับพื้นดินของโลกเรานะคะ เป็นเมฆฝนนะคะ ประจุอิเล็กตรอนจะอัดแน่นเต็มไปหมดเลย ทีนี้พอประจุอิเล็กตรอนจำนวนมากๆเนี่ย มันเคลื่อนผ่านอากาศที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ ด้วยความเร็วสูง มันก็เกิดการเสียดสีกันอย่างแรงแล้วก็รวดเร็วนะคะ เกิดเป็นเส้นสายฟ้า ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า เป็นฟ้าแลบอยู่บนท้องฟ้านี่แหละค่ะ แต่ทีนี้ พอมันเสียดสีกันมากเข้า การเสียดสีนี้ก็คือการที่มันไปชนกันถูกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆของครูจู้ลองเอามือสองข้างของเราประกบกันแล้วถูดูค่ะ ถูเร็วๆนะคะ และต่อเนื่องกัน เกิดอะไรขึ้นคะ ถูกต้องค่ะ มันร้อนขึ้นใช่ไหมคะ ที่ฝ่ามือของเรา เช่นเดียวกันค่ะ เมื่ออิเล็กตรอนกับอากาศเสียดสีกันมากขึ้นนะคะ ก็เกิดความร้อนขยายตัวเป็นวงกว้างค่ะ จนต้องคายประจุออกมา พอคายประจุทิ้งออกมา เราก็จะเห็นเป็น ฟ้าผ่านั่นเองค่ะ เก่งมาก ก็จะมีทั้งฟ้าผ่าระหว่างก้อนเมฆ ฟ้าผ่าในก้อนเมฆ หรือฟ้าผ่าระหว่างเจ้าเมฆฝนนี้ลงมาที่พื้นดินของโลกเรานะคะ ก็มีหลายแบบด้วยกันค่ะ เอ ปรากฏการณ์ต่อมาใครตอบได้บ้างนะว่าพอฝนหยุดตกแล้วเกิดปรากฏการณ์อะไรนะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ครูจูพยายามนึกอยู่นะคะ อ๋อ ปิงปอง ปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำหรือว่าสายรุ้งที่เราเรียกกันนะคะ ภาษาอังกฤษคือ rainbow พูดตามได้เลยค่ะ rainbow เก่งมากค่ะ รุ้งกินน้ำมีกี่สีนะ เราท่องกันไป ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง เจ็ดสีใช่ไหมล่ะคะ แต่สีเหล่านี้ เรามองเห็นได้ยังไง รุ้งกินน้ำมาจากไหน ครูจูจะเล่าให้ฟังค่ะ ในนิทานเขาบอกว่า เมื่อฝนหยุดตก มีแสงแดดมา แสงจ้าสาดมากระทบกับละอองน้ำ พอฝนหยุดตกนะคะเด็กๆ ในอากาศของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยละอองน้ำเล็กๆๆๆๆอัดแน่นอยู่ที่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่พอแสงจากดวงอาทิตย์ส่องลงมากระทบกับละอองน้ำเล็กๆเหล่านี้นะคะ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าการหักเหของแสงค่ะ พอเกิดการหักเหของแสงนะคะ ดวงตาของเราก็จะมองเห็นสีเจ็ดสีนี้ เกิดขึ้นบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ เป็นสายรุ้งที่เราเรียกกันนี้แหละค่ะ มีสีอะไรบ้างนะคะ ทบทวนอีกรอบสิ ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง ไล่ลงมาตามลำดับเลยนะคะ ยากไหมล่ะคะ ไม่ยากเลย วันนี้เราก็ได้รู้จักปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนไป ทั้งฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และรุ้งกินน้ำ ในคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไร ต้องคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจฟังเป็นเด็กดียอดเยี่ยม แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ